เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
โอ้อารมณ์ค้าง คุณฟังคุณผู้ชมของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อารมณ์ค้างกับเรื่องบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเยอะเหลือเกิน
บรรษัทน้ำมันแห่งชาติ หลากหลายมุมมองความเห็นกันแนะกันแหน
ส่งไลน์กันเข้ามาเยอะเหลือเกินบอกว่า อยากรู้ว่าในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียมนะครับประกอบด้วยใคร
ใครเป็นใคร อยากรู้
และ ถึงที่สุดเลยสิ่งที่อยากรู้จริงๆก็คือใครข้างน้อยและใครข้างมาก
โอ้โห
เอาละครับตอบโจทย์เราจะเอารายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียม
มีทั้งหมด21รายชื่อด้วยกัน
22 รายชื่อ
อ๋อ 22รายชื่อ
เราจะนำขึ้นจอเราและเราจะอ่านทีละชื่อ แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าชื่อไหนข้างน้อยหรือข้างมาก
ข้างน้อยข้างมาก ลองดูกันเองแล้วกัน
อ่ะเริ่มจากคนแรกเลย
พลเอกสกลสัจจานิตค่ะ พลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นสนอ คุณกันธนภัควินใช่ไหม
ใช่
พลเอกสุรศักดิ์ศรีศักดิ์พลอากาศโทธรรมนิตสิงขสะ นางบุญบันดาลยุวนสิริพลโทสมโพธิวังแก้ว
อ่ะคนที่8เนี่ยนะครับพลโทอัมพลชูประทุม พลเรือเอกไกรสอนจันสุวานิช พลเรือเอกชัยวัฒน์เอี่ยมสมุทรคุณหญิงทรงสุดายอดมณีพลเรือเอกทวีวุฒิพงษ์พิพัฒน์เอ๊ะคนนี้ผมคุ้นๆนะ พลเรือเอกนพดลโชคระดา คุณประภาสคงเอียด อ่ะต่อไปครับ
ลำดับ15นะคะก็ถัดมานะคะนางสาววราลัยอ่อนนุ่ม คุณวิทยาฉายสุวรรณคุณวิทยวัฒน์บุญสถิต
เอ๊ะคนนี้คุ้นๆนะอ่ะต่อ
พลเอกสุภกรสงวนชาติสอนไกร คุณสมชายแสงรัตนมณีเดชพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์
จำชื่อนี้ไว้นะ
จำไว้นะพลเอกอุดมชัยธรรมสารรัตน์
จำชื่อที่
คุณอังสุมารินสมัครเสวี
แหมคุณ ไม่สบตาเลยนะ
พลเอกอุดมชัย
พลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ก็ต้องจำชื่อนี้ไว้นะอ่ะต่อไปครับครบ22
22รายชื่อในคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบปิโตรเลียม
ใครข้างน้อยใครข้างมาก ใครมีบารมีมากใครมีบารมีน้อยผมไม่รู้ไปแกะกันเอาเองไม่เกี่ยวกับผม
พอเดาได้สักคนสองคนเอง <laughs> ข้างน้อย
อุ้ยผมแกะได้หลายคนแล้ว ไม่เอาเกลียดไม่อยากยุ่งอ้าวแล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะก็ข้างน้อยแล้วไง
มันอยู่ที่สนชในภาพรวมอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างน้อยข้างมากแต่ข้างน้อยก็ผ่านมาได้อ่ะแล้วยังไงล่ะ
โอ้แต่เก่งนะ
แล้วยังไงล่ะ
คือ
คุณดนัย
ฟังคุณชายอุ๋ยก็ยังมีคำถามอยู่ในใจคือคำถามกลับไปที่ตัวคุณชายอุ๋ยแต่พอมาได้ฟังหมอเจต
ค่ะ โอ้ชัดละ เห็นภาพเลย
โฆษกวิปสนชเห็นภาพเลย
ต่อจิ๊กซอว์ครบแล้วเนี่ย
ต่อจิ๊กซอว์ครบเลยว่าที่คุณชายอุ๋ยเปิดข้อมูลวันแรกแล้วเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเราต้องเชื่อทั้งหมด
และเชื่อว่าคุณชายมีข้อมูลหมดแล้วในมือ
ว่า กรรมาธิการข้างน้อย ในกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายปิโตรเลียมเนี่ยโอ้โหฤทธิ์เยอะจริงๆคุมเกมได้หมดเลยอะ
เขามี powerful ไม่ใช่ฤทธิ์เยอะเขา powerful
เ
อ่ะ
อาเรื่องใกล้ๆตัวสักนิดไหม
อันนั้น
เอาเรื่องใกล้ๆตัวนะ
ค่ะเมื่อวานนี้
เอากันอย่างนี้ครับ เมื่อวานนี้
ค่ะ
โฆษกไก่อู พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแก้กฎหมายเมาแล้วขับ
ค่ะ ใช่เป็นพรบจราจรปี 2522 นะคะ
สาระคือ
สาระสำคัญก็ง่ายๆเลยก็คือปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะคะที่เกิน 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะให้ถือว่าเมาสุราสำหรับ 3 กลุ่มด้วยกันนะคะก็คือคนที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีคนที่ไม่มีใบขับขี่หรือได้ใบขับขี่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะฉะนั้น 20 มิลลิกรัมคุณจะถือว่าเมาสุราจากปกติเกณฑ์ที่เราใช้อยู่ทั่วไปคือ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ย้ำอีกทีนะครับปกติไปเจอด่านตรวจเมา โดนแน่ๆถ้าเขาเป่าตรวจแล้วเจอระดับ 50โอเค
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ที่เขาแก้กันใหม่
3 กลุ่มนี้
คน3กลุ่มนี้1อายุไม่ถึง 20 2
ค่ะ ไม่มีใบขับขี่อันนี้ก็ผิดแล้วล่ะตั้งแต่ไม่มีใบขับขี่
3
3ก็คือได้ใบขับขี่ชั่วคราว
ครับ3กลุ่มนี้ถ้าเขาเป่าตรวจแล้วเจอระดับตั้งแต่20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ถือว่าเมาสุราไม่ต้อง50แล้วค่ะ21ก็เมาสุราแล้วล่ะค่ะ
ตั้งแต่20อัพ
ก็ถือว่าเมาสุรา
ถือว่าเมาสุรา โดน
โดน
คำถามก็คือแค่ไหนเนี่ยมันจึงเจอระดับเกินกว่า20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กี่แก้วกี่แก้วกี่จอกหรือกี่ช็อต
น่าสนใจ กี่แก้วกี่จอกกี่ขวดกี่ช็อต
กี่ช็อต
มีผู้รู้นะรู้จริงไม่รู้จริงผมไม่ทราบ คว้าข้อมูลเท่าที่คว้าได้เล่าสู่กันฟังให้เกิดไอเดียเขาบอกว่า
ค่ะ จะได้ประเมินเบื้องต้น
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่า20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั้นนะครับ1ถ้าดื่มเหล้า ก็ประมาณไม่เกิน3ฝาขวดเหล้า
อ๋อเวลาเทขวดเหล้าไงก่อนผสมโซดาไม่เกิน3ฝานะ
ใช่ ถ้ากินเบียร์ ก็ ในระดับป๋องเดียวหรือขวดเล็ก1ขวดเจอเลย20มิลลิกรัม
ขวดเล็กนะ ขวดเล็กนะ
ขวดเล็กนะไม่ขวดใหญ่
<laughs> ไม่ใช่ขวดใหญ่นะขวดเล็กนะ
แล้วป๋องเล็กนะไม่ใช่ป๋องใหญ่
ก็กระป๋อง เล็กมันมีกระป๋องใหญ่ด้วย
ถ้าเป็นไลท์เบียร์ไม่เกิน2กระป๋องไม่เกิน2ขวดเล็ก
อันนี้คืออะไรอ๋อไรเบียร์มันเบากว่าเหรอ
ถ้าเกินจากนั้น แอลกอฮอล์ในเลือดเกิน20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แน่ๆโดน ไวน์
ไวน์นี่ประมาณเศษ1/4แก้วไม่ต้องกินดีกว่าไหม <laughs> ไม่ต้องจิบกลับไปจิบที่บ้าน
ต้องไม่เกินเศษ1/4แก้ว ประทานโทษผมเห็นพี่ไทยเศษ1/4ขวดประจำ
ไม่ต้องจิบ พอแล้วค่ะ อ่ะฝากเตือนกันไว้นะกฎหมายบังคับนะอันใหม่ค่ะอ่ะช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ
<laughs> เอา ครับ